คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรที่ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยหลังจากที่มีการปลดล็อกเรื่องของยาเสพติดออกไปนั่นก็คือเรื่องของกัญชากัญชง
ค่ะ
ก็มีการไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของอาหารด้วยเคยได้ลองชิมเมนูไหนที่ทำจากกัญชาบ้างไหมฮะ
อืม เคยนะ คือเคยกินบราวนี่กัญชาแปล้กใหม่มากตอนแรกนะคะ
โอ
ไม่กล้ากินเลยว่าเอ๊ะกินแล้วเราจะรู้สึกมึนหัวหรือเปล่าแต่ว่ากินไปนะคะ
ครับ อืม
คือถ้าเราได้รับปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย
ที่พอเหมาะเนี่ย
ใช่ มันก็คือไม่เป็นไรเลย แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอารมณ์ดีอันนี้คือไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า
ใช่
แต่ว่า
ครับ
ถ้าใครที่ลองกินเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลายอืม
ใช่นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าก็มีการนำกัญชากัญชงนะครับมีส่วนประกอบเนี่ยนำไปทำเป็นเมนูทั้งอาหารคาวอาหารหวานกันเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ากัญชาเองถ้าเราใช้อย่างพอเหมาะนะครับหรือว่าถูกวิธีก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับที่สำคัญยังเป็นการส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้กัญชากัญชงครับนอกจากจะมีการสร้างรายได้ให้กับคนพื้นที่ในการเพาะปลูกแล้วนะครับยังมีการส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วเรื่องนี้นะคะ ภาครัฐของเราเนี่ยก็มีการสนับสนุนให้เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะคะ โดยจะต่อยอดให้เป็นพืชเศรษฐกิจพร้อมก้าวสู่กลายเป็นศูนย์กลางกัญชาระดับโลกอีกด้วยค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ เพื่อเปิดการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด พร้อมกับแสดงปาฐกถาพิเศษหัวข้อกัญชากัญชงไทย ความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจของชาติค่ะ
จากนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ออกไปพบปะประชาชนครับและก็เยี่ยมชมบูธต่างๆที่มาจัดแสดงภายในงานโดยโอกาสนี้นะครับยังได้แสดงฝีมือครับในการทำเมนูผักเหลียงมีการจากร้านคุดลินนะครับซึ่งเป็นเมนูผักเหลียงผัดไข่ครับใส่ใบกัญชาอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดระนองอีกด้วยนะฮะ
สำหรับจังหวัดระนองนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดจังหวัดของเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ค่ะ ประกอบไปด้วยจังหวัดระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา กระบี่ และภูเก็ต ซึ่งขับเคลื่อนนโยบายกัญชาตั้งแต่ส่วนต้นน้ำ โดยอนุญาตปลูกกัญชา สิบแปด แห่ง รวมพื้นที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร อนุญาตปลูกกัญชง สามสิบหก แห่งค่ะ รวมพื้นที่ หกพัน หกหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ
ใช่แล้วครับในส่วนกลางน้ำครับสามารถผลิตและก็แปรรูปสมุนไพรนะครับจากโรงงานผลิตสมุนไพรมาตรฐาน วู จี เอ็ม พี สองแห่งครับได้แก่โรงพยาบาลท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีและโรงพยาบาลท่าแซะจังหวัดชุมพรครับและปลายน้ำนะครับก็คือการเปิดให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบสองแห่งและสถานพยาบาลเอกชนอีกหกแห่งนั่นเองครับ
ค่ะ ถือว่าเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด เนี่ย ถือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วที่แห่งนี้นะคะ มีแหล่งปลูกกัญชาเป็นจำนวนมาก สามารถที่จะนำเอากัญชาค่ะ ส่งออกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ สร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจไทย โดยนำกัญชาเนี่ยมาสร้างมูลค่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับจากระนองพาคุณผู้ชมไปเที่ยวภาคอีสานกันหน่อยครับที่นครพนมนะฮะ
ค่ะ
นอกจากเราจะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรแล้วครับอีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของน้ำต่างๆในการอุปโภคบริโภคครับให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวพี่น้องเกษตรกรครับแน่นอนว่าถ้าพี่น้องชาวเกษตรกรนั้นไม่มีน้ำในการเพาะปลูกก็ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกอะไรได้นะครับอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
อืม